จะต่างกันรูปแบบต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่มากเพราะนั้นถ้าเสพเสร็จแล้วก็เหมือนเหมือนกันข้างบนเสพเสร็จแล้วก็มีต่อเต่าด้วยใช่ไหมคะอันนี้เสพเสร็จแล้วก็มีต่อเต่าเหมือนกัน ตถา เสพแล้วก็ตถาตถาแล้วก็จุติจุติแล้วก็ปฏิสนธิเลย นะคะนี่ก็เสพแล้วตถาภวังจุติปฏิสนธิ เสพแล้วจุติปฏิสนธิเลยนี่ก็เสพแล้วก็ภวังแล้วก็จุติปฏิสนธิอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกันค่ะ ชาตาจุ
ชะตะจุ
นะ ชาตาพาจุ ชาจุ นะคะ ชะพะจุ เหมือนกันค่ะ นะแต่ต่างกันตรงที่วิถีมโนทวารไม่มีตีใช่ไหมคะ ข้างบนนี้มีตีนะ วิถีนี้ไม่มีตีสังเกตนิดนึงนะคะ แล้วข้างบนนี้มีอย่างนี้มาถึงตรงวุ ตั้งแต่ปอปลามาถึงตรงวุเนี่ย ปัญจทวารมี แต่พอทางมโนแล้วมีแต่มอม้าตัวเดียว นอกนั้นก็เหมือนกัน นะคะ สังเกตนิดเดียวอันนี้ก็คือในส่วนของ เราจะนำไป เรียนเรื่องของฐานเดี๋ยวจะ มีการพูดถึงมรณาสนวิถีด้วยไงคะเราต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยไม่งั้นอยู่ๆเรามาดูเอกสารเนี่ย ไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เนาะอ่ะทีนี้ก็ มาดูในเอกสารน่ะ ในเอกสารนี่ดูควบคู่ไปกับหนังสือในหน้ายี่สิบเจ็ดนะคะ เอกสาร จำแนกฐานพิสดารยี่สิบห้าโดยวิถีจิต ใช้คู่กับ หนังสือหน้ายี่สิบเจ็ดนะคะมาดูฐานแรกก่อน ฐานแรกนี่ปฏิสนธิฐาน นี่ฐานที่หนึ่งนะคะฐานที่หนึ่งปฏิสนธิฐาน อยู่ระหว่าง จุติจิตกับภวังคจิต ใน มรณาสันนวิถี กำลังพูดถึงมรณาสันนวิถีเพิ่งจบไปเดี๋ยวนี้นะคะ ดูนะว่าปฏิสนธิอยู่ช่วงไหนระหว่างจิตดวงหนึ่งกับจิตอีกดวงหนึ่งใช่ไหมคะ เขาอยู่ระหว่างจุติกับภวังค์ เข้าใจนะคะเอ่อถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้แล้วเราอยู่ๆเรามาดูตรงนี้เนี่ยเราไปไม่ได้เลยนะคะ อืม เอกสารนะคะ เห็นไหมคะว่ามรณาสนวิถีเนี่ยในเอกสารเขียนไว้ว่าพระนะทะมะช้างห้าตัว จุติปฏิสนธิและภวังค์แล้วจุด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 ใช่ไหมคะนั่นคือประวัติการที่เกิดมาแล้วต่อไปต่อไปนะคะ ทีนี้ต้องการฐานเฉยๆว่าปฏิสนธิเขาอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะ ปฏิสนธิเขาอยู่ระหว่างจุติจิตกับภวังคจิตอยู่ระหว่างจิตดวงหนึ่งกับจิตอีกดวงหนึ่งอันนี้เห็นแล้วนะคะอันนี้ฐานที่หนึ่ง ปฏิสนธิฐานฐานที่หนึ่ง ภวังคฐาน ชะภวังคังเนี่ยนะ ภวังคฐาน มีทั้งหมดหกฐาน หกฐานมาดูนะคะฐานที่หนึ่ง สองจุดหนึ่งนะในเอกสารนะคะ สองจุดหนึ่ง วิถีนี้เป็นวิถีที่เกิดใหม่ เป็นวิถีเกิดใหม่นะเห็นปฏิสนธิแล้วเห็นภวังค์แล้วใช่ไหมคะแล้วเขียนว่าจุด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  ทอทหารแล้วมีตัวเลขสิบหก อยู่ตรงทอทหารนะ อ่า หมายความว่าเมื่อเกิดใหม่แล้วเนี่ยปฏิสนธิจิตเนี่ยทำหน้าที่สืบต่อใช่ไหมคะดับลงแล้วภวังค์ก็เกิดต่อมาภวังค์เกิดดับเกิดดับเกิดดับต่อเนื่องกันสิบหกขณะ ตัวทอทหารนั่นคือสิบหกนะคะ ตัวพอสำเภาแรกเนี่ยก็คือหนึ่ง นับไปอีกจนถึงทอทหาร ภวังคุปัจเฉทะนะคะ เป็นเลขที่สิบหกนะ ภวังค์ดวงสุดท้ายที่ดับลง พอดับลงเสร็จมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งทำหน้าที่อาวัชนะ พิจารณาอารมณ์ที่มาปรากฏใหม่เกิดขึ้นแล้วนะเป็นวิถีทางใจนะ เห็นชอช้างห้าตัวเห็นไหมคะในเอกสาร ช้างห้าตัวนี่ เป็นวิถีเกิดเด็กแรกเกิดแล้วนะคะเกิดใหม่นะ ภวะนิกันติกะโลภะชวนะภวะคือภพ ภวะนะพอสำเภาวแหวนแล้วนะภวะแปลว่าภพ นิกันติยินดี โลภะพอใจ ติดใจพอใจชวนะเสพ เกิดขึ้นมาแล้วก็ยัง มีการเสพแล้วนะคะยินดีพอใจหรือว่ายินดีติดใจ ในภพภูมิ นะ เกิดมาแล้วยินดีแล้วนะคะ <laughs> ยินดีติดใจในยินดีพอใจ ในการเกิด สัตว์ทุกชนิด ถ้าเกิดลักษณะนี้คือยินดีแล้วนะคะ ยินดีในการเกิดแล้ว อ่า วิถีจิตแบบนี้นะคะ เรียกว่าภวะนิกันติกะโลภะชวนะ ตรงชอช้างห้าตัวนี่นะ อันนี้เกิด วิถีใกล้จะตาย ดูชวนะนะ ห้าใช่ไหมคะ ห้านะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วิถีเกิดแรกเกิดเหมือนกัน ห้า สองจุด สองจุดหนึ่งนะคะ สองจุดหนึ่ง หลังจากชอช้างดวงสุดท้ายดับลงก็ส่งต่อให้พอสำเภาต่อนะ ภวังค์ ทีนี้เราต้องการดูฐานที่หนึ่งของภวังค์อยู่ช่วงไหน นะ ตั้งแต่อยู่ช่วงระหว่างปฏิสนธิกับมโนทวาราวชนะ ฐานที่หนึ่งระหว่างปฏิสนธิกับอาวัชนะ สองจุดหนึ่ง นะฮะ สองจุดหนึ่ง นะ ในเอกสาร อยู่ระหว่างปฏิสนธิกับอาวัชนะ แล้วในหนังสือหน้า ยี่สิบเจ็ด มาดูหัวข้อที่หนึ่งอะค่ะ เออ หัวข้อที่สอง หัวข้อที่หนึ่ง ระหว่างปฏิสนธิกับอาวัชนะ ที่เกิดต่อจากมรณาสันนวิถีจนถึงภวะนิกันติกะโลภะชวนวิถี แสดงว่าก่อนหน้านั้นเป็นวิถีตายใช่ไหมคะ เนี่ย หน้า หน้ายี่สิบเจ็ดนะ ภวังคฐานหกฐานเห็นไหมคะ ในหนังสือค่ะ หนังสือ หัวข้อที่หนึ่งนะ ภวังคฐานหกฐาน ระหว่างปฏิสนธิจิตกับอาวัชนะจิต ตรงกันไหมคะ อ่า ระหว่างปฏิสนธิจิตกับอาวัชนะจิต ที่เกิดต่อจากมรณาสันนวิถี ก็คือวิถีเนี่ยที่อยู่ สองจุดหนึ่ง ในเอกสารเนี่ยนะ เกิดต่อจากวิถีใกล้จะตาย คือมรณาสันนวิถี ถ้าเรามองบนกระดานเราจะเห็นอย่างนี้นะคะ อันนี้วิถีใกล้จะตายใช่ไหมคะ ในหนังสือบอกว่าเกิดวิถีเนี่ยเกิดต่อจากมรณาสันนวิถี เข้าใจนะคะ วิถีนี้เกิดต่อจากมรณาสันนวิถี อันนี้ต้องดับไปแล้วนะคะ ถึงมาเกิดวิถีใหม่ วิถีนี้นี่ใน สองจุดหนึ่ง เนี่ยมีปฏิสนธิใช่ไหมอ่ะ นะฮะ แล้วมีภวังค์ด้วยใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้เขียนต่อไปเพราะว่า จุดๆๆนี่ก็คือพวกนี้ค่ะ ใน สองจุดหนึ่ง เนี่ยนะ นะ ทีนี้เราต้องการดูฐานที่หนึ่ง ว่าภวังค์อยู่ตรงไหน ก็อยู่ช่วงระหว่างปฏิสนธิจิตกับมโนทวาราวชนจิต ดูในเอกสารนะ
ที่สิบหกดวงใช่ไหมฮะ ภวังค์สิบหกดวง
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังไม่เกิดใช่ไหมฮะ
อะไรยังไม่เกิดคะ
ยังยังอยู่ในครรภ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ยังอยู่ แต่วิถีนี้ท่านเรียกว่าวิถีแรกเกิด นะ วิถีแดงแรกเกิด ทีนี้ถ้าเรามาดูในหนังสือหน้า ยี่สิบเจ็ด เนี่ย หัวข้อที่หนึ่ง ไม่มีวิถีจิตให้ดู เข้าใจใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะต้องมาดูในเอกสารประกอบกัน เข้าใจนะคะ ถ้าดูแต่ในเอกสาร เราก็ไม่เห็นว่าในหลักฐานหนังสือท่านว่ายังไง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาสองอย่างนี้ดูคู่กัน ถึงจะเข้าใจนะคะ ค่อยๆดูค่ะ ค่อยๆไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง อีกรอบหนึ่ง นะ สองจุดหนึ่ง ในเอกสาร แต่เป็นหัวข้อที่หนึ่ง เรื่องภวังคฐานหกฐานในหนังสือหน้า ยี่สิบเจ็ด หนังสือหน้า ยี่สิบเจ็ด นะ หนังสือหน้า ยี่สิบเจ็ด นี่ภวังคฐานหัวข้อที่หนึ่ง มาตรงกับเอกสารในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง ทันไหมคะ ทันนะ อ่า ช้าๆแล้วนะ ทีนี้มาดูอีกรอบหนึ่ง ดูในหนังสือก่อน หน้า ยี่สิบเจ็ด ตรงที่บอกว่าภวังคฐานมีหกฐาน หัวข้อที่หนึ่ง ระหว่างปฏิสนธิจิตกับอาวัชนะจิต ที่เกิดต่อจากมรณาสันนวิถี คือวิถีใกล้จะตายนะ จนถึงภวนิกันติกะโลภะชวนวิถี อันนี้คือตัวหนังสือ ย้อนมาดูในเอกสาร สองจุดหนึ่ง เห็นไหมคะ ในเอกสาร สองจุดหนึ่ง จะตรงกับหัวข้อในหนังสือข้อที่หนึ่งนี้นะคะ นะ ตอนนี้เราได้ฐานที่หนึ่งของภวังคฐานแล้ว
นับเป็นหนึ่งฐาน
นับเป็นหนึ่งฐาน นะคะ นี่ฐานที่หนึ่งของภวังค์ เพราะภวังค์ท่านแสดงหกฐาน ในฐานที่หนึ่งนี้ท่านแสดงเป็นวิถีจิต ที่เกิดต่อจากมรณาสันนวิถี วิถีใกล้จะตายนะคะ เกิดต่อจาก ถ้าเรายังไม่เข้าใจเรามาดูบนกระดานว่า อันนี้วิถีใกล้จะตาย อันนี้วิถีจิตเกิดใหม่ ตอนนี้หัวข้อ สองจุดหนึ่ง ในเอกสาร คืออยู่ในวิถีนี้ อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกันนะ
อาจารย์คะ ถ้าเกิดไม่ได้เกิดในภพภูมิมนุษย์ เป็นภพภูมิอื่น ตัว สองจุดหนึ่ง ก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันหรือเปล่าคะ
อ่า ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเขาไปเกิดเป็นอย่างอื่นนะนะคะ ก็แล้วแต่นะ แต่ทีนี้ถ้าเป็น เกี่ยวกับพรหมเขาก็ต้องเกิดเหมือนกัน เขาก็ต้องมีลักษณะของเขาเหมือนกันวิถีที่เกิดใหม่อะนะคะ เออนะ อันนี้เขียนเขียนวิถีที่ไม่ละเอียดเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเรื่องวิถีที่ละเอียดกว่านี้เพราะเป็นของชั้นมัชฌิมตรีซึ่งสูงขึ้นไป ที่เอามาประกอบตรงนี้เพราะว่า ท่านให้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวิถีตรงนี้ด้วยฐานพิสดารเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจึงนำเรื่องของวิถีเอามาคละกับเรื่องฐานพอสมควรนะคะ ถ้าเราต้องเรียนพิสดารขึ้นไป นะเกี่ยวกับว่าวิถีของพรหมเป็นลักษณะแบบไหน ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราต้องไปเรียนรายละเอียดเพิ่มขึ้นซึ่งตอนนี้แค่นี้สมองก็แย่แล้วนะคะ <laughs> แค่นี้มันก็แย่แล้วแล้วจะเอาอะไรใส่ให้อีกเนี่ยสงสัยมันเด้งออกหมดแน่เลย นะคะ
มัน error ค่ะ
อ่า อันนี้วิถี ที่หนึ่งของภวังคฐานเนาะเข้าใจนะคะ ต่อไป เอาฐานที่สอง ฐานที่สองแล้วนะ สองจุดสอง ในเอกสาร สองจุดสอง ในเอกสารดูตามกันนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะคะ สองจุดสอง ในเอกเอกสารมาตรงกับข้อสองในหน้ายี่สิบเจ็ดในหนังสือ หน้ายี่สิบเจ็ดในหนังสือข้อที่สองนะเห็นไหมฮะที่บอกว่า ภวังคฐานอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะสมมติคำถามนะเขาบอกอยู่ระหว่างตถารมณจิตกับอาวัชนจิต ในระหว่างตถารมณวารวิถีกับวิถีอื่นๆที่เกิดติดต่อกัน เราได้คำพูดตรงนี้ละ เรามาดู สองจุดสอง ในเอกสาร อย่าคลาดสายตานะฮะ สองจุดสอง ในเอกสาร ช้างมีกี่ตัวเนี่ย เจ็ดตัวไหม
ตัว
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวนี่ไม่ใช่วิถีที่ใกล้จะตาย ถ้าวิถีใกล้จะตายมีช้างแค่ห้า
ห้าตัว
ช้างเจ็ดตัวนี่เป็นวิถีปกติ ที่มีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องคิดนึกทางใจ เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตว่าช้างมีมากกว่าห้าก็คือเจ็ด
แล้วสองจุดหนึ่งมันมีห้าตัวนะครับ
เจ็ดเนี่ย
อันนี้
ดู สองจุดสอง ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนอกรอบนะ สองจุดสอง ตอนนี้กำลังดู สองจุดสอง นะ มีชวนะเจ็ดตัวแสดงว่าเป็นวิถีปกติ นะคะ เอาอย่างนี้ก่อนนะ วิถีปกติก่อนนะ ทีนี้ ในนี้เนี่ย วิถีปกติเนี่ย ถ้าเราจะเปิดไปดู เราต้องย้อนเรื่องของทวารสังคหะ โอ้ยขอโทษค่ะเราต้องย้อนเรื่องของไอ้วิถีจิตที่ เขียนให้ในเรื่องของฐานตั้งแต่เริ่มแรกอะค่ะ นะ เรื่องของฐานตั้งแต่เริ่มแรกที่เขียนให้นะคะจะมีวิถีจิต เอ่อเป็นวิถีปกติอยู่ด้วยนะคะรู้สึกจะอยู่ด้านที่ดนเนี่ยตรงนี้ทางเนี้ยนะคะ